ไม่ห้ามไหน
อ้า
โอ้อะไรอ่ะ
ไหนดูชี้
ไอ้เจ๊ให้หนูชี้ ไอ้เล่นเป็นเบา
พร้อมเล่นไม่เป็นหรอก
เล่นชี้ ไม่เอาไปเล่น ที่ใช้หรอ
นายพร้อมขยับก่อน
ไม่เอาไปเล่นข้างนอก
ไม่ได้ มันไม่ใช่ที่อันนั้น พร้อมขยับไปทางนู้น
เอาไปเล่น เอาไปใช้ข้างนอกให้หนูทำอย่างนี้นี่ ไม่ใช่หนูนะ เนี่ยไม่ได้ให้
ที่บ้านก็ไม่มีพื้นที่เล่นแล้ว
หนูเจ๊ให้ แม่มาหนูเจ๊ให้
เดี๋ยว
หนูเจ๊ให้
แทนที่จะได้เล่นหน้าบ้านบ้างเนาะ
ไปอ่ะ ว่าไปช่วยให้หนู
ระวังระวังแขน มาแม่ตัดให้มา
ปิดยมเลย
เป็นลมเลย
เก่งเฉยบ้าง
เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวงูกระโดดออกมา เห็นไหมที่ข่าวที่แบบ
นี่
อืม ไหนดูซิว่ามันเป็นถุงเงี้ยเลยเหรอของพ่อ
โอ้ ว้าว
อ๋อ
ไปคุณ
สีอะไรอะลูก
สีเขียว
เอาถือให้
เย้
อ่ะ
โอ้
โอ้
ว้าว
โหสวยมาก
โอ้อันนี้ก็ใหญ่เหมือนนั่นแหละโรบินสันไอ้ที่นู่นแหละ
ไหนลองใส่ดิ
ใส่เลยเหรอ
โอ้
เด่น
ได้ใส่ขา
แล้วพร้อมจะเล่นกับใครถ้าพร้อมไม่พาพ่อไปซื้อก่อนอะ
พาพ่อไปซื้อก่อนไปพ่อเล่นด้วยเดี๋ยว
ไม่
ไปเล่นตรงหน้าโรงเรียนพระบาทน้อยอะ
ไป
ลานตรงนั้นอะลื่นลงมา
หูมีไฟด้วยพร้อมดู
ว่ามาให้หนูใส่
คอก็พอคอหัวก็พอหัว
ไปแล้วนะแม่
พ่อบอกสีขาว
หืม
สีขาว
อะไรสีขาวอะ
สีขาวพี่มีย้อยสีขาว
แม่กระเป๋าลงมาเดี๋ยวไปนะ
สวยสวยจังเลยอ่ะ
อืม โอ้โหอหย่างเนี่ย อะไรเนี่ย
ต้องชายโย
พ่ออยากเล่นด้วยแม่ซื้อพ่อมึงนะ
เหรอ โอ้ยเพราะมันโดนแอร์
หูไปได้สวยจังเลย แม่เอาใส่อันนี้ด้วย
สนับเข่า ใส่เลย
เอาออกไงอ่ะ
มันมี อันนั้นอยู่นะเออ
นี่
ดึงออก ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ นี่นี่แม่ออกให้
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวออกไม่ได้ตรงนี้ นี่นี่นี่ ไหนก่อน
ไม่ได้สวยจังเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะแม่
คือไข่ล้อเดี๋ยวเพิ่งเล่นมาให้พ่อไว้มา มาเร็ว
เอาไข่โอเค
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น สวัสดีค่ะทุกคนมาดู สองคนนี้
นี่ป้าที่ดูมาโยมา
สองพ่อลูกนี้ คอยดูว่าใครจะหัวแตกก่อนกันนะคะ
ไข่บอก
ไปหมดยัง
ค่ะ ไม่พ่อก็ลูกนะคะ ใครจะวี่วีวี่วีวี่วีก่อน ทุกคน
พ่อขาไม่ดีเลยเนี่ยบอก
ป้อลองสไลด์ให้ลูกดูก่อน
พ่อสไลด์หนอนอย่างเดียว
อุ้ย หนอนชาเขียว เดี๋ยวนี้ตายแล้วจ้า
แต่อันนี้ใส่นายสุกอันอ่ะ
ไม่มีแรง เอาใส่ได้ยังนะยัง ใส่ยังเรื่อง
แม่อันนี้ใส่
ไปถอยเกิบ
พ่อใส่ให้
ไม่ได้
มีล้อมาใหม่
พ่อใส่ให้
ชูมาสั่งพี่มา ชูให้พ่อมา
เหรอ ใครซื้อให้ป่อ
แม่
เหรอ กี่บาท
พ่อซื้อเอง
แม่ทำให้หน่อยสิ
พี่น้องพร้อม FC ถามว่าพร้อมเอามาจากไหน
แม่ทำขอข่าวให้หน่อยสิ
เดี๋ยวให้พ่อทำให้แม่ทำไม่เป็น
มา ทำ
พร้อม FC ถามว่าซื้อมาจากไหนครับ
ดูก่อนถอดรองเท้าก่อน เอาน้องแม่
เจ้าซื้อมาจากไหน เอามาจากไหนเนี่ย เอาอะไรนี่ เอามาจากไหนเนี่ย
มาถอดนะ
เข่าเหมือนเต่าน้อยเลย
ใส่เงิน เอาแขนมาเอานี้ออกก่อน เอา
โบบอกแก้ว
เดี๋ยว
อันนี้ดูยุ่งเปล่า
เดี๋ยว รู้เรื่องเปล่าเดี๋ยวโดน ใส่ตรงนี้
รู้เรื่องแน่ วันนี้รู้เรื่องแน่
มาทางนู้น
ไม่
เออมีการข้อศอกลูก แม่ถ่ายหำหนูอะพร้อม ชัดบ้างนี้
ไม่ใช่หน้าหนูสิ
เออถ่ายหน้าถ่ายหำทำไมเอาแล้วแขน
ไม่ใช่หน้าหนูให้